ที่สุดของ SUV เจ็ด ที่นั่งนะครับ พร้อมใช้เครื่องดีเซล โคตรทนโคตรหรูแล้วครับ ที่สำคัญคือซ่อมเครื่องมาแล้วมีบิลเป็นแสน สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หายากมาก Volvo XC เก้าสิบ ปี สองพันสิบเอ็ด เครื่องดีเซลครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ คันนี้ สีโดยรวมถือว่าสวยมากนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟเซนอนลูกแก้วนะครับ กันชนไม่มีแตกเลยนะครับ
เครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นดีเซล ห้า สูบ สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับ ตัวนี้เป็นปีใหม่ๆ และให้แรงม้า สองร้อย แรงม้า เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด อัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน สิบสอง กิโลเมตร บวกลบ โคตรประหยัด เครื่องตัวนี้ทำฝาสูบนะครับ ทำไส้ในทุกอย่างให้หมดแล้ว ดังนั้นเปลี่ยนไดสตาร์ท เปลี่ยนทุกอย่างมาครบนะครับ เนี่ยอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยซ่อมมาใหม่หมดนะครับ ไม่มีน้ำมันเลย แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ จัดการซ่อมแอร์หมดแล้วด้วยนะครับ ช่วงล่างทำมาหมด พร้อมใช้เลย
ล้อนะครับ เป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ยางใหม่นะครับ ช่วงล่างใหม่ เราจัดการทำโช้คนะครับ ลูกหมากปีกนกเพลากลับนะครับ เฟืองท้าย